สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยปกตินะครับของวันที่สองมกราคมกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะฮานอยปกติก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะจะมีให้ชมทุกวันทุกวันเลยนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่ช่วยเข้ามาชมนะทุกทุกคลิปเลยอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่ะมีเลขเด่นอะไรบ้างมาดูสามกับสี่นะครับ สามกับสี่นะ ขออภัยครับ นั่งตั้งแต่ตีสามนู่น อืม นั่งตั้งแต่ตีสองตีสามนู่น ไม่ได้ลุกไปไหนเลยทำคลิปทั้งคืนเลยเพราะวันนี้จะไปประชุมนะครับก็เลยทำคลิปไว้ แบบรัวๆๆๆเลยขอให้ปัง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 นะสามกับสี่นะครับสามเจ็ดเจ็ดสามสามแปดแปดสามสามเก้าเก้าสามสามสี่สี่สามนะครับ อ่าครับตามนี้นะครับชนชอบให้นำไปใช้นะครับขอบพระคุณมากๆนะครับโชคดีโชคดีนะครับขอให้เฮงๆครับสวัสดีครับ